พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณ องคมนตรี เดินทางตรวจเยี่ยมและติดตามความคืบหน้าเพื่อพบและแลกเปลี่ยนข้อมูลความคิดเห็นกับบุคลากรทางการศึกษา ผู้แทนนักศึกษา ประธานสภา นายกองค์การนักศึกษา และนายกสโมสรนักศึกษาทุกคณะ ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีจังหวัดจันทบุรี เพื่อติดตามความคืบหน้าการบูรณาการเพื่อแก้ปัญหาชุมชน เช่นโครงการพัฒนา soft skill ด้านกระบวนการวิศวกรสังคม โครงการตรวจสอบเปอร์เซ็นต์น้ำหนักแห้งเนื้อทุเรียนก่อนตัดด้วยเทคโนโลยี เอฟ ที เอ็ม ไอ อาร์ ใช้เวลาตรวจรวดเร็วในเวลาเพียง สาม นาที ก็สามารถคำนวณเปอร์เซ็นต์น้ำหนักแห้งของเนื้อทุเรียนได้อย่างแม่นยำ โครงการขับเคลื่อนแก้ไขปัญหาช้างป่าบุกรุกพื้นที่เกษตรกรรมและที่อยู่อาศัย โดยมีการสร้างแอปพลิเคชันตรวจจับการเข้าออกพื้นที่ของช้างป่าในการแจ้งเตือนผ่านกล้อง ซี ซี ที วี เพื่อแจ้งไปยังเครือข่ายผู้นำชุมชนเพื่อให้ชาวบ้านปลอดภัยในการใช้ชีวิต นอกจากนี้ยังมีโครงการจัดการความรู้เพื่อฟื้นฟูทรัพยากรปูม้าและเสริมสร้างความเข้มแข็งเศรษฐกิจสังคม โครงการฟื้นฟูปะการังและสร้างแหล่งเรียนรู้เพิ่มปริมาณพื้นที่แนวปะการัง สี่สิบสี่ ไร่รวม แปดหมื่น กิ่ง โอกาสเดียวกันนี้ องคมนตรีได้นำคณะลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมติดตามความคืบหน้าโครงการพัฒนาท้องถิ่นของมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีที่ตำบลหนองบัวอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีอีกหลายโครงการด้วย จรมันยงเสนารายงาน ได้เกิดไฟป่าลุกไหม้บริเวณเขาแก้วตรงข้ามระเบียงไผ่หมู่ที่ สิบสอง ตำบลเขาพระ อำเภอเมืองจังหวัดนครนายก ในเบื้องต้นนายพงษ์สวัสดิ์ธีรวัฒนกุล นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเขาพระ ได้ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ระงับเหตุเพลิงไหม้ ซึ่งมีการขยายเป็นวงกว้าง โดยเจ้าหน้าที่ได้เดินเท้าขึ้นเขาเพื่อควบคุมเพลิงและฉีดน้ำสกัดพรมน้ำไม่ให้ลุกลามเข้าบ้านเรือนของประชาชนได้สำเร็จ ขณะเดียวกันไฟป่าได้เปลี่ยนทิศทางลุกลามไปที่เขากลางอีกลูกหนึ่งซึ่งอยู่ติดกับเขาแก้วโดยกำลังเจ้าหน้าที่เดินเท้าจำนวน เจ็ดสิบ นายได้ขึ้นเขาทำแนวกันไฟพร้อมทั้งดับไฟได้เพียงบางส่วนเท่านั้นเนื่องจากภูเขาค่อนข้างจะลาดชันทั้งนี้องค์การบริหารส่วนตำบลเขาพระได้จัดเวรยามเฝ้าระวังเหตุตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้ว สมบัติเนินใหม่ ราชนนท์เนินใหม่ รายงาน เมื่อช่วงค่ำวานนี้ในพื้นที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลาได้เกิดฝนตกหนักต่อเนื่องกว่า สอง ชั่วโมงทำให้น้ำป่าจากเขาสันกลาคีรีไหลสู่ตัวเมืองเขตเทศบาลเมืองเบตงจนเกิดน้ำท่วมขังในพื้นที่ราบลุ่มทำให้เจ้าของอู่ซ่อมรถยนต์ในเขตเทศบาลเมืองเบตงต้องยกรถลูกค้าขึ้นที่สูงหลังเกิดน้ำท่วมฉับพลัน มีมวลน้ำจำนวนมากเอ่อล้นเข้าระบายน้ำท่วมพื้นที่ถนนและบ้านเรือนของประชาชน ตั้งแต่บริเวณถนนคงคาและถนนนาคราชบำรุงนายบรพจน์พูลภักดีเจ้าของอู่ภักดีเซอร์วิสกล่าวว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในร้านได้รับความเสียหายบางส่วนส่วนภายในอู่รถนั้นได้รับความเสียหายไม่มากนัก ซึ่งช่างในอู่ต้องช่วยกันขยับรถของลูกค้าขึ้นที่สูงพร้อมทั้งเก็บอุปกรณ์ช่างเหนือน้ำโดยช่วยกันขุดร่องระบายน้ำและเก็บขยะที่ไหลมากับน้ำไม่ให้ขังอย่างเร่งด่วนก่อนที่เจ้าหน้าที่จะเข้ามาช่วยเหลือในเบื้องต้น ทางด้านนายธงชัยเทพรอดปลัดเทศบาลเมืองเบตงกล่าวว่าในช่วง หนึ่งถึงสอง วันนี้อำเภอเบตงมีฝนตกลงมาในช่วงเย็นอย่างต่อเนื่องทางเทศบาลได้มีการประชุมจัดทำแผนจัดเตรียมบุคลากรเครื่องมืออุปกรณ์เพื่อเป็นการเฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและดินโคลนถล่มในพื้นที่เสี่ยง เช่นพื้นที่ราบเชิงเขาใกล้กับทางน้ำและพื้นที่ที่เคยเกิดน้ำท่วมแล้วอย่างใกล้ชิดทั้งนี้เพื่อเตรียมความพร้อมอพยพประชาชนไปอยู่ในที่ปลอดภัย เจษฎาสิริโยไทยรายงาน นายสุชาติ ทีฆสุขผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยเป็นประธานในการเปิดงานหมากม่วงหมากปางของดีศรีสวรรคโลกประจำปี สองพันห้าร้อยสิบหก ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด มีนาคมนี้ โดยก่อนเริ่มงานบริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอสวรรคโลกประธานการจัดงานพร้อมคณะหัวหน้าส่วนราชการและแขกผู้มีเกียรติได้นั่งชมขบวนแห่ผลไม้ของดีศรีสวรรคโลกซึ่งมาจากตำบลหมู่บ้านทั่วทั้งอำเภอ โดยมีการจัดรถขบวนโชว์ผลไม้หมากม่วงหรือมะม่วงและหมากปรางหรือมะปรางมะยงชิดของในแต่ละพื้นที่มาโชว์พร้อมกับการแสดงฟ้อนรำการละเล่นของพื้นบ้านโดยมีธิดาเจ้าสวนนั่งบนรถขบวนมาด้วย เวลาต่อมามีพิธีเปิดงานบนเวทีกลางหน้าที่ว่าการอำเภอสวรรคโลกในรูปแบบแสงสีเสียงอลังการงานสร้าง จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดได้มอบรางวัลการประกวดผลไม้จากนั้นมีการเยี่ยมชมบูธต่างๆภายในงาน ขณะที่บนเวทีการแสดงมีการประกวด To be Number One Idol การแสดงของนักเรียนการประกวดธิดาชาวสวนการประกวดร้องเพลงผู้นำท้องถิ่นและประชาชนการแสดงคอนเสิร์ตของศิลปินชื่อดังส่วนภายในบริเวณงานมีการจัดเป็นบูธขายของผลิตภัณฑ์ผลไม้พันไม้พืชผลทางการเกษตรผลิตภัณฑ์โอท็อปสินค้าวิสาหกิจชุมชนสินค้าราคาประหยัดเป็นต้น กิติพรดวงจันทร์รายงาน นายทวีเสริมภักดีกุลผู้ว่าราชการจังหวัดเลยพร้อมกับคณะของรองผู้ว่าราชการจังหวัดพันเอกพุทธิวัฒน์สิริพงษ์พลรองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบแปด พร้อมทั้งประชาสัมพันธ์จังหวัดเลยร่วมกันจัดกิจกรรมสานสัมพันธ์สื่อมวลชนเพื่อสร้างเครือข่ายขยายความร่วมมือสร้างการรับรู้ในการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารสู่ประชาชน สร้างสัมพันธ์อันดีระหว่างภาครัฐและสื่อมวลชนในพื้นที่ โดยจัดขึ้นที่ร้านอาหารสองเพลาอำเภอเมืองจังหวัดเลย โดยในครั้งนี้ได้เป็นการเปิดเวทีพบปะสื่อมวลชนเป็นครั้งแรกของทางเจ้าหน้าที่ทหารโดยมีตัวแทนสื่อมวลชนร่วมแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารและแสดงความคิดเห็นเพื่อการพัฒนาแนวทางการสื่อสารร่วมกันเพื่อประโยชน์สูงสุดของประชาชนในพื้นที่ถือเป็นการเพิ่มช่องทางการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารการประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อต่างๆอย่างมีประสิทธิภาพเพื่อให้ผู้ปฏิบัติงานของหน่วยงานภาครัฐนำเสนอการปฏิบัติงานของหน่วยงานราชการรวมทั้งฝ่ายปกครองและหน่วยงานความมั่นคงในพื้นที่จังหวัดเลยเพื่อสร้างความศรัทธาและความเชื่อมั่นในการปฏิบัติงานและกระจายสู่ประชาชนได้อย่างรวดเร็วและทั่วถึงต่อไป พรพิพัฒน์เพชรสังหารรายงาน